เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมเลี้ยงแกะกันนะฮะวันนี้เราจะมาเลี้ยงแกะนะผมเกมนี้ก็เป็นเกมนะฮะเกมเลี้ยงแกะนั่นแหละเนี่ยเกมเลี้ยงแกะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมไป ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ลุย เช้าอันสดใสพร้อมกับเจ้าแกะหนึ่งตัว เรียนรู้เจ้าแกะเหรอ ไหน แบะฉันคือบักดี้แกะตัวแรกของคุณดีใจจังที่ได้เจอกันนะ ขณะนี้คุณมีฝูงแกะเอาอันนี้เสียงใครเสียงเหรอ ขณะนี้คุณมีฝูงแกะของคุณเองแล้วนะฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ก่อนอื่นเลย ไปหาอะไรให้กินหน่อยนั่นเปิดมาก็หาอะไรกินเลย นะฮะ เปิดมาก็หาอะไรกินเลยนี่ไงอ่ะ กินซะ บัดดี้ บักดี้บออะดอบัดดี้บัดดี้นะฮะโอเคอิ่มไหมบัดดี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะอันนี้อะไร คืออะไรอ่ะกิน คุณยังสามารถบอกฉัน ได้ด้วยว่า จะให้ไปทิศทางใด ไหน อ๋อกดที่หัวเนี่ย ทางนี้ซ้าย ซ้ายไปทางขวาดีกว่าโอเคพออย่าปวดหัวเนี่ยมาเรียนรู้กันต่อเนี่ยตอนนี้มาสนุกกันฉันอยากจะบินอะ อยากจะบินเหรอ ยังไงวะเนี่ย กระโดด ไปไหนไปไหนเอ้ากระโดดโอ้โหกระโดด อ่ะแกะตายพอดี บัดดี้โอเค ฉันจะแสดงเทคนิคสนุกๆอื่นๆให้คุณดูนะดูให้ดีละ ไหนแสดงมาสิ เอาละได้เวลา นี่เป็นเกมเลี้ยงแกะหรือเกมทรมานแกะกันนะ เกมโอ้โห มันละทีนี้อุ้ย แต่เขาไม่โกรธเหรอ สนุกจังเลยคุณได้รับ ดาวแอปเปิลแล้ว ฮะ สนุกเลยไม่เจ็บเลยนี่อะไรอ่ะอ๋อกด ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้อะไรนะ กดตรงไหนตรงนี้ เนี่ยเหรอ อ๋อ กดอีกได้ไหม เรียบร้อยฮะได้แล้ว6 ดาว มาอีกฮะการรู้ฉันมีความสุขมากเลยนะคุณจะได้รับดาวแอปเปิลอีก มาเล่นกันต่อเถอะเป็นไรอะ ภารกิจใหม่อะไรนะอ่านไม่ เขาบอกว่าแนว โยนและ กิ้งเจ้าแกะของคุณเนี่ยผมเพื่อที่จะรับดาวแอปเปิล โอเค โยน นี่เป็นไงได้ไหม ปึ๊บ กี่รอบ อ๋อนี่ไงมีเปอร์เซ็นต์อยู่ละ80ละ ไปเลย ไปเลยดีนะ นี่ <laughs> เป็นเกมทรมานแกะหรือเปล่า เรียบร้อย ได้แล้วครับดาวแอปเปิล คือดาวแอปเปิลเหรอเนี่ย มาบัดดี้มีอะไรให้ฉัน ให้นายดูไหม ให้นายดู มีอะไรให้ฉันทำอีกไหม โอเคเป็นไงพร้อมแล้ว ว้าว นี่เราเปิดหีบไหมมีเปิดหีบด้วยเฮ้ยเอาแล้วเหมือนจะมีแกะมาเพิ่ม โอ้มาแล้ว baby แกะ นี่ชื่อน้องอะไรเนี่ย <laughs> ได้เพื่อนแล้ว นี่ลูกของนายนะ เมื่อสามารถจัดการแต่ละภารกิจ ได้ล่วงหน้าแล้วคุณจะสามารถเก็บรวบรวม ฟองประสบการณ์อ๋อ ก็คือว่าถ้าเราทำภารกิจแบบว่า ล่วงหน้านะคือว่าแบบเสร็จแบบไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าคุณเก็บรวบรวมฟองสะสมประสบการณ์ได้มากพอ ระดับของคุณจะเพิ่มขึ้น และจะปลดล็อกไอเทมใหม่ที่น่าสนใจมา เพิ่มระดับ มาหนู ชื่ออะไรซาร่าเธอชื่อซาร่านะฮะ โอเคซาร่ากับเอาโอเคเปิดนี่ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ กดค้าง ปึ๊บ มีใครเจ็บ ไม่มีนะ <laughs> ฉีดเฉยเลย <laughs> โอ้มันเสียนี่ด้วยเนี่ย อ๋อ มันเสียหัวใจด้วยอ๋อนี่ไงขนสัตว์เนี่ย ดาวอ๋อมันมีให้ เก็บอันนี้ อะไรวะ ซาร่า อ๋อ อยากกระโดดเหรอไม่ได้เลย กระโดดแล้วซาร่า ไปแล้วอุ้ยซาร่าว้าวซาร่า นี่ได้แล้วภารกิจเสร็จเฉยเลยอะไรวะเนี่ย นี่อะไรฮะ การกดค้างไว้หรือคลิกขวาที่ไอเทมจะแสดงข้อมูลเพิ่มเติม รับเสียบ อันนี้เหรอ ปึ๊บ นี่ไงเข็มฉีดยารักษาแกะที่ได้รับการบาดเจ็บและกินอาหารที่เป็นพิษนะ อันนี้ก็เป็นรับแกะตัวใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นสีนะครับผมย้อมขนสีอะย้อมสีขนได้ด้วยอันนี้อะไรอะ ของระดับเป็นศีรษะของประดับศีรษะอ๋อมีหมวกให้ใส่ แต่ยังใส่ไม่ได้นะโอเคเข้าใจ มาบัดดี้นายมีอะไรให้ฉันทำ อ้าวเราต้องการเมฆก้อนใหญ่เพื่อสร้างฝนนะ เมฆอะ อ๋อมีการรวบรวมเมฆเกิดขึ้นเนี่ย การรวมเมฆนั้น บอกเลยว่าเราทำได้ดีมาก เป็นไง แต่มันยังไม่ตกอ่ะมันต้องใหญ่ไหม ใหญ่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง ตกแล้ว เป็นไงบัดดี้พอใจนายยัง เด็กแม่มันไม่ใช่ร้องแกะแกะเหรอร้องแม่ ร้องไงนะผมก็ลืมว่าแกะมันร้องไงนะ ฝนเป็นสิ่งที่สำคัญน่าจะทำให้ต้นไม้เติบโต โอเค นี่อะไรครับ สร้างแอ่งน้ำขนาดเล็ก โอเคแอ่งน้ำขนาดเล็กนี่ไง นี่น้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ไงเฮ้ยอ๋อนี่ไงมันทำให้หญ้าขึ้นด้วยครับ เฮ้ยดีเนี่ย กินเลย ซาร่า โอ้หญ้าจะขึ้นได้จากแอ่งน้ำนะ โอเค เนี่ยแต่แอ่งน้ำขนาดใหญ่ ให้น้ำดื่มปริมาณมาก กดปึ๊บอ๋อกดค้างไว้นะ ปึ๊บ กดแช่ไว้ เป็นไง ใช่ปะเนี่ย นี่ไงมันจะมันเริ่ม นี่ไง ดื่มน้ำ งับ งับงับมาซาร่ากินกัน อยู่กับบัดดี้นะ โอเค มีฝนเพียงพอแล้วตอนนี้ มาแยกก้อนเมฆกันเถอะแยกก้อนเมฆเนี่ย เขย่าโอเค เขย่า <laughs> แม่ แม่ซาร่าร้องน่ารักจังเลยดูน้องไง อะไรบัดดี้นายมีอะไรฉันทำเหรอ ขนของฉันยาวมากแล้วมาตัดขนของฉันเพื่อเก็บรวบรวม เป็นลูกบอลขนสัตว์ ที่มีมูลค่ากันเถอะโอเคนะฮะได้เวลาตัดขนแล้วนะครับ ตอนนี้บัดดี้เรา ขนยาวแล้วเนี่ยมาตัดขนกันจบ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 เรียบร้อยฮ่า ปึ๊บเสร็จแล้ว สามารถใช้ขนสัตว์ในการสร้างสีอ๋อสวยมากขึ้นโอเคได้ฮะเอาหมวกหรือหมวกแก๊ปไงล่ะ หมวกอะ ฮะ เดี๋ยวมันใส่ไงอะวิปลดล็อกมีหมวกใหม่ เดี๋ยวมันต้องใช้อะไร อ๋อมันต้องใช้5อันเหรอ ก็ใช้ได้แล้วนี่ หมวกบาส นี่ไง สวยไหมเฮ้ยซาร่าโตแล้ว โอ้ซาร่าโตแล้วเพิ่มระดับ ไงบัดดี้ อ๋อ <laughs> เราสวยน่ารัก ไม่หยอก เราสวยน่ารัก ไม่ใช่ย่อยเลยเราสวยน่ารักไม่ใช่ย่อยเลยนะมาถ่ายรูปกันเถอะโอเคมีถ่ายรูปด้วย เอาละ ยิ้มแชะ หลุดเฟรมซาร่าหลุดเฟรมเอาใหม่ประมาณนี้แล้วกัน มาโอเคซาร่าพร้อมไหม1 2 3ยิ้ม <laughs> save ไปแล้วนี่โอเค คุณรู้หรือไม่ว่าอะไรทำให้ทุ่ง เลี้ยงสัตว์ของคุณดูสดใสขึ้น ก็คือดอกไม้อย่างไรล่ะ เราต้องปลูกดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ที่นี่สวยงามขึ้นนะละ ปลูก ปึ๊บ1ต้น ขึ้นต้นเดียวเหรอ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อย เป็นไงซาร่าเธอโอเคไหม ขนเริ่มมาแล้วขนเริ่มงอกแล้วมาฮะตอนนี้บัดดี้เขามีอะไร เอา ให้ดอกไม้ แก่เจ้าแกะของคุณเมื่อพวกเขาตกหลุมรักกันอ้าว มีตกหลุมรักกันด้วย จะตกหลุมรักกันเหรอซาร่ากับบัดดี้เนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่กิน บัดดี้เดี๋ยวอย่ากิน อ้าว โอ้รักกันแล้วเหรอ โอเค ยังไงต่อ จับคู่ เจ้าแกะตัวเมียและตัวผู้ เมื่อพวกเขาตกหลุมรักกัน โอเค ปึ๊บ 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 ยังไงต่อ อ้าวบัดดี้ นายขึ้นมาแล้ว จับ คู่เจ้าแกะ ตัวเมียและตัวผู้ เมื่อพวกเขาตกหลุมรักกัน เมื่อพวกเขาตกหลุมรักกัน นี่เป็นไง ได้หัวใจฮะ ปึ๊บ รวมก้อนเมฆปึ๊บ ฮะ เดี๋ยว โอ้โหเกิดกันอย่างนี้ เกิดจากท้องฟ้าสุดยอด อ๋อฝูงสัตว์ขยายเป็นจำนวนมากขึ้น อีกไม่นาน ทุ่งเลี้ยงสัตว์ของเรา อ๋อก็คือทุ่งเลี้ยงสัตว์ของเราจะเล็กนะครับผม สำหรับเจ้าแกะที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าชื่อแดเนียลเหรอโอเค เข้าใจแล้วบัดดี้ มีให้ไปตรงนู้นด้วยเนี่ย ก็คือใช้สัญลักษณ์ ที่เขตทุ่งเลี้ยงสัตว์เพื่อ ขยายอ๋อ นี่ใช่ไหม ปึ๊บ กดเลยแล้วกัน เฮ้ยนี่มันมี bunny jump ด้วย โอ้ต้นไม้ ต้องเก็บใช่ไหมเนี่ยเก็บ เขย่าโอเคหมดละ มีอะไรอีก อันนี้มีอันนี้เป็นซาร่าเนี่ยก็ต้องเป็นเสียงผู้หญิงใช่ไหมมาเสียงผู้หญิงครับผม3 2 1ดอกไม้ จะเริ่มเบ่งบานหลังผ่านไประยะหนึ่ง เมื่อต้นไม้ เมื่อต้นไม้อะไร เมื่อต้นไม้สามารถเด็ดดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน เพื่อใช้เป็นกลีบดอกไม้นะคะ โอเคเข้าใจ เนี่ยเหรอ อ๋อนี่เหรอกลีบดอกไม้อันเนี้ยอ๋อนี่ เอ๊ เก็บได้หลายอันเลยเก็บได้หรอโอเคมาจบละซาร่าไง เรายังสามารถใช้กลีบดอกไม้นะคะในการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้ด้วยเลยอ๋อ เราต้องมีปลูกต้นไม้กันด้วยเนี่ยนี่ ปึ๊บ โอเคหนึ่งต้นก่อนนะฮะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ หมดยังซาร่า บัดดี้มีอะไรฮะ กำลังจะมืดเอ้ย <laughs> บัดดี้มาเสียงบัดดี้มาอ๋อกำลังจะมืดแล้วนะ มาก่อกองไฟกันเถอะ เราจะได้ไม่หนาวโอเคในเวลากลางคืน นะฮะอากาศเริ่มมืดแล้วเราต้องก่อกองไฟแล้วนะครับ มากองไฟ มาเร็ว ทุกคน มันมืดแล้ว มานี่ก็ <laughs> ไม่ใช่ดึงไม่ใช่ดึง ซาร่ามานี่เร็ว ใครพูด อ๋อย้ายต้นไม้ได้ป่ะ กดค้างเนี่ย ยึบ โอเค ย้ายได้อย่างนี้เลย <laughs> เพิ่มระดับ แดเนียล สภาพแวดล้อมใหม่ โลกแห่งฤดูหนาวเนี่ยอ๋อนี่น่าจะพี่อัปเดตเข้ามานะครับผมคุณต้องการเดินทางไปที่นั่นหรือไม่ ยังแล้วกันนะ อยู่ที่นี่ก่อนเลย เรียบร้อย หลับแล้ว มาแดเนียล นายต้องอยู่นี่นะ แดเนียล ต้องการอะไรฮะ เราจะสามารถสร้างพายุฟ้า พายุฟ้าคะนองได้เมื่อมีก้อนเมฆเพื่อเพียงพอ โอเคใช่ไหม ก็คือว่าจะทำให้แบบ ฟ้าผ่าเพื่ออะไร กัน โอ้นอนด้วย ว่าไงเอาภารกิจใหม่นะครับผมเด็ดกลีบดอกไม้ที่มีจำนวนนับไม่ถ้วนโอเคอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ไว้ก่อน สร้างก้อนเมฆเหรอ ปึ๊บปึ๊บ เริ่มใหญ่ขึ้นยัง เริ่มใหญ่ยัง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ว้า อุ้ม ใหญ่อีกไหม นี่ไงโอเค ฟ้าแหลบฟ้าร้องอุ้ย อุ้ย อะไรภารกิจใหม่เนี่ยครับผม ทำให้ น้ำแก่เจ้า ทำให้น้ำ ให้น้ำแก่เจ้าแกะของคุณสี่ครั้ง ให้น้ำอ่ะ อันนี้มันจะ อันนี้อะไรฮะ สายฟ้า สายฟ้าแลบสามารถสร้างความเสียหายได้มากมายเลยนะเอ้านี่มันเสียงของซาร่านี่หว่าไหม สายฟ้าสามารถแลบสายฟ้าแลบสามารถสร้างความเสียหายได้มากมายเลย ใช้ ด้วยความระมัดระวังโอเคแน่นอนว่าอ๋อมันผ่าเห็ดเหรอ ไม่ลงเห็ดแน่เลย ดู โอเคเก็บนี่ไงเห็ด ยังนี่นะเรียบร้อยฟ้าหมดแล้วโอเคเช้าแล้วฮะ เช้าวันสดใสเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขยายใครตัวก็เมฆ โอเค อ่ะ โอเคนะผมก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะฮะผมถ้าเกิดชื่นชอบน้องแดเนียลของเรานะผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ goodbye ครับ มาก่อนไปถ่ายรูปกันเลยกัน ตื่นก่อนซาร่าเธอจะพุ่งหลับเราคือครอบครัว แกะมานี่บัดดี้ โอเคพร้อมแล้วถ่ายรูปคู่ หลุดเฟรมอีกแล้ว ไม่เคยตรงเฟรม นี่คือภาพครอบครัว สวยงามมันไม่ตรงเนี่ย เฮ้ยโอเคแต่มันก็ได้อยู่โอเคนะ นี่คือภาพครอบครัวนะครับโอเค แล้วเจอกันครับผม goodbye ฮะ